ราศีมีนจะเคลียร์หนี้สินได้เมื่อไหร่ ช่วงนี้จะมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมีน จนถึงปีพ.ศ. 2565 เดือนกรกฎาคม ดังนั้นราศีมีนยังคงมีหนี้สินอยู่ ยังเคลียร์หนี้สินได้ไม่หมด แต่พอหลังจากปีพ.ศ. 2565 ชาวราศีมีนก็จะเคลียร์หนี้สินได้หมด และจะมีดาวพฤหัสเข้ามาในเรือนของการเงิน ทำให้มีความมั่นคงได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนั้น
แต่ในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็ให้ขยัน อดทน รอคอย อย่างไรเสียก็ไม่เดือดร้อน ยังมีเงินใช้ได้ หมุนไปได้ไม่ขัดสนแต่อย่างไร